นอนคนเดียวสบายใจไม่มีใครกวน เด็กๆออกไปข้างนอกหมดแล้ว เสือนอนสบายเลย โอ้โห เสือบอกว่า จะนอนสบายสักที จะนอนสบายสักทีนะนะ ไม่มีใครกวน เสือบอก หลับสบายเลยนะโอ้ย กินแล้วอ่ะ กินแล้วก็มานอน หลับสบายเลย <coughs> นี่หายไปหมด น้องๆไม่มีสัก มากวนเลยวันนี้วันนี้พี่เสือนอนสบาย ให้นอนสบายมั่งเนาะพี่เสือเนาะ น้องๆไม่มากวนให้นอนหนูนอนสบายบ้างนะลูกนะ นอนสบายครับพ่อ ไม่มีน้องๆมากวน เอามาแล้วพอพูดถึงมาเลย พอพูดถึงมาเลยนั่นไง นั่นไงนั่นไงมาม่า มาม่าขึ้นมาเลยเอากวนเลยกวนเลยโอ้ยมากวนเลย แต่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  โอ้ยมาถึงก็กวนพี่เสือเลย โอ้ มาถึงก็กวนเขาเลยเอามุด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  เอามุดมุดมุดกอดคอกอดคอ นายมาม่า มา อ่าไปลูกไปหลังบ้านไป เออไปหลังบ้านกินหลังบ้านนะพ่อเทให้แล้วนะ นะฮะมาปลุกพี่เสือเฉยเลย เดี๋ยวผมมาปลุกมาปลุกผมทำไม อ่ะนอนต่อนอนต่อลูกนอนต่อ นอนต่อเลย นอนต่อเลยลูกนอนต่อเออนอนต่อนะอืมนอนต่อ อืมมาปลุกทำไมวะ โอ้ยคัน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  โอ้ กำลังนอนสบาย นั้นมาปลุกเราอีกอืมไอ้มาม่าเนี่ย ทำไมวะ